เขาเดินไปที่ฟาร์มโดยไม่รู้ตัวด้วยความเศร้า โชคร้ายที่ถูกเจ้าของฟาร์มจับได้ เจ้าของฟาร์มใช้เชือกสีแดงมัดเขาไว้ เตรียมไปเอากรรไกรมาตัดปีกของเขา ถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตเขาก็จบสิ้นไปตลอดชีวิต ลิฟฟี่และตัวหน้ากำลังตามหากรินนี่อยู่ทุกที่ นกตัวอ้วนตัวหนึ่งมารายงานข่าวว่าเจ้าเขียวถูกเจ้าของฟาร์มจับตัวไป ลิฟฟี่รีบวิ่งไปที่ฟาร์มโดยไม่ลังเล ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนเธอก็ต้องช่วยลูกกลับมาให้ได้ ในช่วงเวลาที่อันตราย ลิฟฟี่บินไปเตะหัวเจ้าของฟาร์มอย่างไม่หยุด แต่เธอก็ถูกโยนเข้าไปในเล้าไก่อีกครั้ง เธอและน้าช่วยกันปล่อยแม่ไก่ทั้งหมดออกมา นกตัวเล็กๆ เห็นดังนั้น ก็ใช้ท่าไม้ตายของตัวเองจัดการเจ้าของฟาร์ม ในที่สุดลิฟฟี่และเหล่าไก่ ใช้โอกาสในความวุ่นวายช่วยกรีนนี่หนีออกมา กรีนนี่รู้สึกเสียใจต่อท่าทีที่เคยมีต่อแม่ รู้สึกเสียใจอย่างมาก สัญญาว่าจะไม่โกรธแม่อีกต่อไป ลิฟฟี่ตรวจดูร่างกายของลูกชายอย่างละเอียด กังวลว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บหรือไม่ แต่ไม่คาดคิดพังพรตาเดียวปรากฏตัวอีกครั้ง หลังจากที่เขาต่อยลิฟฟี่ล้มลง เขาก็ไล่ตามกรินนี่ไม่หยุด กรินนี่ที่ยังบินไม่ได้พยายามหนีสุดชีวิต ถูกเถาวัลย์พันอยู่บนหลังต้นไม้ เกือบตกลงไปในปากพังพร บังเอิญหนีรอดมาได้ แต่ก็ตกลงไปในหลุมอีกครั้ง พังพรจ้องมองเขาอย่างหิวกระหาย ในขณะนั้น ลิฟฟี่ผู้กล้าหาญปรากฏตัวขึ้น เธอเหยียบก้อนหินลงมา แล้วทำให้พังพรล้มลงพวกเขาหนีอีกครั้ง เพื่อปกป้องลูกชาย ลิฟฟี่ใช้ร่างกายของตัวเอง พยายามป้องกันการโจมตี ภายใต้การโจมตีอย่างรุนแรงของพังพร ลิฟฟี่ตกลงจากหน้าผาและแขวนอยู่บนเถาวัลย์ กรินนี่ในขณะนี้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง พังพรค่อยๆเข้ามาใกล้ ไม่แปลกใจเลย กรินนี่กลายเป็นเหยื่อที่อยู่ในกำมือ ผลคือไม้แห้งที่รับน้ำหนักหักลง พวกเขาทั้งหมดตกลงจากหน้าผา พังพรเจ้าเล่ห์จับพนังหินไว้ได้ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูกโจมตีจิตใจของลิฟฟี่ทันที น้ำตาไหลไม่หยุด วินาทีถัดมา ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เจ้าตัวเล็กที่เผชิญกับทางตัน กลับกระตุ้นสัญชาตญาณการบิน ลิฟฟี่มองดูเด็กที่สามารถบินสูงได้ รู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจอย่างมากในใจ นั่นคือความยินดีที่แท้จริงจากแม่คนหนึ่ง